เช็คด่วนลานิญามาแล้วจับตาพายุทั้ง 4 ลูก พยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมถึง 6 กันยายนนี้ ในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ อยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน แต่มีทั้งคนที่ขยาดฝน และก็คนที่ต้องการฝนในเวลาที่พร้อมๆกัน แต่สิ่งที่เราจะพอจะทำได้นะครับ ก็คือเช็คสภาพอากาศพร้อมๆกับแอดมินรุตสิทธิคนจนนะครับ ก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมล่วงหน้านั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเช็คสภาพอากาศประจำวันนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูสภาพอากาศในช่วงประมาณต้นเดือนกันยายนกันก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีพายุที่น่าจับตาในทางทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งแบบจำลองทั้ง2แบบจำลองจะลงความเห็นไม่ตรงกัน แต่จากการอัปเดตล่าสุดตามแบบจำลองของ ECM นะครับ ในช่วงประมาณวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมเลย จะมีพายุเนี่ยนะครับปกคลุมอยู่แถวทางทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนตัวนะครับอย่างช้าๆเนี่ยเข้าใกล้กับบริเวณทางเกาะไหหลำด้วย ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่น่าจับตาเส้นทางของพายุลูกนี้มากๆเลยครับ ส่วนอีกแบบจำลองหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ให้มีพายุเนี่ยเกิดขึ้นในทางทะเลจีนใต้ แต่จะมีพายุเกิดขึ้นทางมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงต้นเดือนกันยายนเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะจะคลับคล้ายคลับคาคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็ต้องรอดูอัปเดตล่าสุดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเช่นไรกันต่อไปแต่ที่แน่ๆนะครับ พอเราดูอย่างนี้เราก็เห็นถึงความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแล้วว่าช่วงต้นเดือนกันยายนยังไงก็มาแน่ๆนะครับเอาละครับเรากลับมาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันกันก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ พื้นที่ใดฝนตกแล้ว พื้นที่ใดฝนยังไม่ตกมีน้ำท่วมนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างวันนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอของแอดมินรุตสิทธิคนจนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ และในวันนี้ใครที่อยู่จังหวัดต่อไปนี้ก็คือจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดมหาสารคาม ใครที่กำลังรอคอยฝนอยู่เตรียมตัวเฮได้นะครับ เพราะว่ากรมฝนหลวงนะครับเพื่อการเกษตรเนี่ยนะครับได้ออกเที่ยวบินนะครับ แผนปฏิบัติการวันนี้นะครับ 28 สิงหาคม 2567 นะครับ ภารกิจเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ เพื่อเติมน้ำให้กับเขื่อนและก็อ่างกักเก็บน้ำนั่นเองนะครับ ปฏิบัติการเที่ยวบินที่1นะครับแล้วก็เที่ยวบินที่2ต่อเนื่องนะครับวันนี้จะปฏิบัติการบริเวณทางอำเภอวังน้ำเขียวไปจนถึงอำเภอเซิงซางของจังหวัดนครราชสีมานะครับปฏิบัติการบินที่3จนถึงปฏิบัติการบินที่4นะครับปฏิบัติการทางตอนล่างของจังหวัดบุรีรัมย์จนถึงตอนล่างของจังหวัดสุรินทร์นะครับปฏิบัติการเที่ยวบินที่5จนถึงเที่ยวบินที่6นะครับจะปฏิบัติการทางตอนบนของจังหวัดบุรีรัมย์จนถึงตอนบนของจังหวัดสุรินทร์สำหรับลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับก็จะตกหนักเรียกได้ว่าตกแบบตกเพิ่มนะครับยกเว้นบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ตลอดช่วงนะครับจะมีปริมาณของฝนเนี่ยจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเป็นต้นมานะครับเรียกได้ว่าตกพรำๆกันมาตลอดแล้วนั่นเองนะครับสำหรับบริเวณทางในช่วงนี้นะครับบริเวณทางภาคกลางทางภาคอีสานต้องรอประมาณช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับก็จะมีปริมาณของฝนตกพรำตลอดทั้งคืนในช่วงนี้ทางประเทศไทยตอนบนบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถูกแนวของร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมนะครับแล้วก็ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับมีปริมาณของฝนเพิ่มโดยเฉพาะบริเวณทางภาคใต้จะเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยจะมีฝนเพิ่มหลายพื้นที่หลายจุดสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรส่วนทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรและทางทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรก็ขอให้ชาวเรือในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้คาดการปริมาณของฝนในแต่ละภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ฝนตกหนักกระจายตัวได้หลายพื้นที่โดยเฉพาะเน้นทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายจังหวัดลำพูนลำปางพะเยาจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและทางเพชรบูรณ์จากนั้นมาดูบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้60%ของพื้นที่แล้วก็ฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับโดยในช่วงนี้จะเน้นทางจังหวัดเลยหนองคายทางหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานี ภาคกลางนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ฝนตกหนักกระจายตัวได้ในบางแห่ง โดยในช่วงนี้จะเน้นทางนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ทางราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และทางสมุทรสาคร ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่ฝนตกหนักกระจายตัว เน้นทางจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ เน้นฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับ บริเวณทางจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ทางสุราษฎร์ธานี และทางนครศรีธรรมราช ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีการกระจายตัวของฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละ 80 ของพื้นที่ครับ ใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับร้อยละ 80 ของพื้นที่ เนื่องจากว่าในช่วงนี้อย่างที่แอดมินได้แจ้งเตือนไปว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนั่นเองนะครับ ก็จะส่งผลทำให้มีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวนะครับครอบคลุมหลายพื้นที่เลย เช่นทางจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูลนั่นเองนะครับ ทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเน้นในช่วงเย็นๆแล้วก็ค่ำๆตลอดทั้งคืนเลยนะครับ จะมีปริมาณของฝนตกพรำๆอย่างนั้นตลอดเลยนะครับ จากนั้นเรามาอัปเดตตามแบบจำลองอัปเดตล่าสุดนะครับ ประจำช่วงเย็นของวันพุธที่ 28 สิงหาคมนะครับ เราจะเคลื่อนเวลาไปดูในช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือก็คือช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีปริมาณของฝนตกกระจายตัวนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกหนักปานกลางทางอีสานตอนล่างนะครับ ก็คือบริเวณทางจังหวัดสุรินทร์ตอนบนนะครับ แถวทางจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรนะครับ ทางศิลาลาดศรีสะเกษนะครับ ทางตอนบนนะครับ ทางจังหวัดอุบลเดชอุดมนะครับ แล้วก็แถวบริเวณทางอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็มุกดาหารอาจจะมีนะครับ อาจจะได้รับอานิสงส์นะครับ ตกกระจายตัวในบางพื้นที่แต่เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทางอีสานบนจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัวนะครับ ก็คือทางจังหวัดเลยนะครับหนองคาย ทางหนองบัวลำพูอุดรนะครับ บึงกาฬสกลนครหรือทางนครพนมนะครับ ภาคเหนือครับตกกระจายตัวปกคลุมได้เกือบทั้งภาคเลยนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ แล้วแต่กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวด้วยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มรสุมมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ก็ส่งผลทำให้ด้านรับมรสุมเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ทางจุดนี้ไปด้วย ซึ่งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับ หลายพื้นที่ก็คงจะไม่อยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าในช่วงนี้มีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่นะครับ มาดูบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ จะเน้นตามแนวชายฝั่งก็คือตั้งแต่แถวทางฉะเชิงเทราลงมาชลบุรี แหลมฉบังศรีราชาพัทยาระยองแกลง จันทบุรีขลุง และก็บริเวณจังหวัดตราดนะครับ ก็ให้ระวังปริมาณของฝนเล็กน้อยพรำๆตกนะครับ เกือบตลอดทั้งคืนนะครับ บริเวณทางภาคใต้นะครับจะ เป็นพื้นที่มีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยพรำๆตั้งแต่ทางประจวบนะครับลงมาหาถึงบริเวณทางสุราษฎร์ภูเก็ตนะครับหรือว่าทางตะกั่วป่านะครับก็เป็นปริมาณของฝนตกต่อเนื่องตลอดช่วงนะครับจากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูต่อประมาณช่วงบ่ายๆเอาเป็นสักช่วงเวลา 14 นาฬิกาแล้วกันนะครับของวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางอ่าวเบงกอลตอนกลางนะครับจะมีความกดอากาศต่ำก่อตัวเกิดขึ้นจำนวน 1 ลูกนะครับในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ด้านรับมรสุมอย่างเช่นบริเวณทางภาคเหนือนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ตลอดช่วงเนี่ยจะมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องนะครับและในช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะครับก็จะเน้นพื้นที่มีโอกาสเจอฝนหนักๆเนี่ยเรียกได้ว่าตกกระจายตัวหลายพื้นที่เลยนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างแถวทางจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชรหรือทางภาคกลางตอนบนนครสวรรค์นะครับทางอุทัยนะครับหรือทางจังหวัดกาญจนบุรีทางตอนบนก็คือด้านรับมรสุมนั่นเองนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเน้นนะครับในช่วงบ่ายจะเน้นทางฝั่งตะวันตกก่อนนะครับก็คือทางจังหวัดเลยนะครับทางหนองคายนะครับทางด้านตะวันตกนะครับทางอุดรนะครับทางหนองบัวลำพูขอนแก่นแล้วก็ทางชัยภูมินะครับแล้วก็ทางโคราชนะครับบริเวณทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับมีโอกาสเจอฝนหนักนะครับในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้นะครับบริเวณทางภาคตะวันออกตลอดช่วงเลยก็คือตั้งแต่แถวทางนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีและยองจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดนอกนั้นก็จะเป็นปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวอยู่แถวบริเวณทางภาคกลางภาคเหนือตอนบนบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันออกนะครับก็คือทางด้านที่ติดกับพี่น้องลาวนั่นเองนะครับแล้วก็ทางภาคใต้จะเป็นปริมาณของฝนพรำนะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยตลอดช่วงเลยตั้งแต่ทางภาคใต้ตอนบนถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนกลางในช่วงแถวทางจังหวัดตรังหรือทางพัทลุงสตูลนะครับจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือก็คือประมาณช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับของวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวเบงกอลตอนกลางจะทวีกำลังแรงขึ้นในขณะที่ทางด้านขวามือของประเทศไทยก็มีความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่แถวบริเวณทางเวียดนามตอนบนนะครับทางอ่าวตังเกียแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากปัจจัยดังกล่าวส่งอิทธิพลทำให้บริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่โดยจะเน้นนะครับพรุ่งนี้จะเน้นบริเวณทางภาคกลางนะครับทางอีสานต่อเนื่องตลอดช่วงบริเวณทางภาคตะวันออกสำหรับบริเวณทางภาคใต้จะเป็นปริมาณของฝนตกพรำต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางจากนั้นแอดมินจะซูมภาพขึ้นมาในมุมสูงนะครับในขณะเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับก็มีพายุด้วยกันจำนวน2ลูกนะครับก็คือ ลูกแรกคือพายุซันซานนะครับที่ไปขึ้นฝั่งแถวบริเวณทางประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับในลูกที่2นะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายมือของทางประเทศไทยแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวล่าสุดนะครับในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม อยู่แถวบริเวณทางอ่าวเบงกอลตอนกลาง จากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 13 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในทางบริเวณทะเลอันดามันนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเรียกได้ว่ามีฝนตกชุกแล้วก็คลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับเนื่องจากว่ากระแสของลมระดับฐานเมฆมีกำลังค่อนข้างแรงจนถึงช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ส่งผลทำให้ทางประเทศไทยตอนบนนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนจะมีปริมาณของฝนเพิ่มนะครับและในช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสเจอปริมาณของฝนตกหนักปานกลางคือทางภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่แถวบริเวณทางหนองว้านะครับทางคลองตะเกาคลองหาดแถวทางสอยดาวโป่งน้ำร้อนนะครับแถวแกลงชุมแสงหนองใหญ่แล้วก็ทางปวกแดงนะครับนอกนั้นก็จะเป็นปริมาณของฝนตกกระจายตัวครอบคลุมได้เกือบทั้งภาคนะครับบริเวณทางภาคเหนือนะครับมีโอกาสที่จะเจอปริมาณของฝนตกกระจายตัวเล็กน้อยนะครับบริเวณทางภาคกลางนะครับตามแนวด้านรับมรสุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเน้นในฝั่งของตะวันออกนะครับตั้งแต่แถวทางมุกดาหารลงมาหาทางยะโสนะครับอำนาจเจริญทางศรีสะเกษแล้วก็ทางอุบลราชธานีนะครับอาจจะมีฝนตกหนักปานกลางกระจายตัวได้ในบางพื้นที่ส่วนบริเวณทางภาคใต้จะเน้นทางภาคใต้ตอนบนก็คือตั้งแต่แถวทางเพชรบุรีถึงบริเวณทางชุมพรละนองจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงของวันพุธที่ 4 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าทางทะเลจีนใต้นะครับทางตอนกลางหรือทางด้านตะวันตกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับจะมีความกดอากาศต่ำเริ่มก่อตัวในช่วงของวันพุธที่ 4 สิงหาคมนะครับจากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูต่อในช่วงวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคมนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันนะครับแล้วก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเพื่อจะพัฒนาตัวพร้อมกับจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆในช่วงของวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมก็จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางเกาะไหหลำต่อไปนะครับจากปัจจัยดังกล่าวก็ส่งผลทำให้บริเวณทางประเทศไทยนะครับจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นก็ขอให้ท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับสภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าเส้นทางของพายุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงเช่นไรหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ